สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมก็ หนูทดลอง Lazada ครับรีวิวทุกอย่างในจักรวาลนี้เพราะทุกอย่างมันรีวิวได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันรีวิวไปทำไมของบางอย่างนะครับ ไอ้นี่มันเป็นอะไรเนี่ย ที่กดขวดเหล้าสุญญากาศปิดผนึกปิดไวน์นะครับปิดไวน์ปิดขวดเหล้าปิดน้ำอัดลมไม่แบบระเหยไม่แบบ แก๊สหมดอะไรเงี้ยนะครับผม ราคามันก็13 บาท 52 สตางค์ผมซื้อตอนลดราคานะครับ ลองเลยใช้ได้ผลบ้าง จริงๆผมซื้อมาปิดน้ำอัดลมเพราะว่าบางครั้งเปิดน้ำอัดลมทิ้งไว้ เอาปิดฝาเช้ามาหรือเย็นมาก็อีกวันนึงก็รสชาติก็ไม่ซ่าไม่อะไรละ อันนี้นะครับคือจริงๆเปิดกินไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ก็รู้สึกว่า แก๊สมันจะหายไปเยอะ แต่ก็ไม่ค่อยมีแล้ว ปิด ไม่ได้เลยครับไม่พอดี แปลว่าใช้กับขวดไวน์ไม่ใช่ หรือมันจะมาขยายตัวใช่มันจะขยายตัวปิดตรงนี้ พอตรงนี้ นะครับดูใหม่ดูใหม่ เวลาเราค่อยๆ กดลงนะครับพับปั๊บมันจะไปขยายตรงนี้ อุดได้พอดีนะครับสุญญากาศหกไหมหกไหมหกไหมไม่หก เพราะนั้นไอ้พวกความซ่าความอะไรจะยังอยู่ นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทิ้งไว้สัก หลายชั่วโมงค่อยมาดูกัน หรือไม่กลับมาดูก็ได้อ้าวแล้วจะรีวิวทำไมอ๋อ เดี๋ยวรีวิวกันอีกทีว่ามันรสชาติเป็นยังไงนะ ไม่ใช่หรอกคือดูว่ามันความซ่ายังมีอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ยังมี แต่ถ้าอย่างนี้มันสุญญากาศ มันจะไม่เสียก๊าซไป มันก็ยังจะซ่าอยู่ตลอดเวลาเห็นว่านะครับ เดี๋ยวปิดไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวมาลองดูถ้ามันเข้าซ่าจริงก็อาจจะซื้อมาเพิ่มเพราะว่า ผมอาจจะกินอะไรสักขวดสองขวดนี้บางทีก็ต้องเสียบเสียบทิ้งไว้กินไม่หมดเงี้ยเสียบทิ้งไว้ วันหลังก็คือยังซ่าอยู่ยังกินได้โอเคเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงหลายๆชั่วโมงนะ โอเคครับสวัสดีครับ ครับผมพอดีเมื่อกี้ภาพเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับผมไม่สามารถบันทึกเอาไว้ได้ผมเพิ่งเอากลับมาใส่ใหม่ ก็คือสรุปแล้วนะครับผมหลังจากผมเขย่าเขย่าไปเนี่ย ทิ้งไม่นานเลยครับผมไอ้ฝานี้เด้งลอยขึ้นไปบนอากาศนะครับลอยขึ้นไปบนอากาศหลุดออกมา ก็สรุปว่า เอาไม่อยู่อะครับผม อ๋อมันปิดได้สนิทจริงแล้วมันมีแรงอัดข้างในโอเคถ้าเราไม่ไปเขย่าไม่ไปอะไรมันนะครับผม ความซ่ามันจะยังคงอยู่ก็เปิดออกมายังกินได้ตลอดแต่อย่าไปเขย่ามันเลยดีกว่าครับแรงอัด ข้างบนเนี่ยข้างในเนี่ยมันดันให้ลอยพุ่งออกมาโหเป็นจรวดเลยครับพุ่งไปเกือบติดเพดาน ก็ สรุปแล้ว ใช้ดีใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าใครจะใช้งาน นะครับ ของที่มีคาร์บอนไดออกไซด์ของที่มีความซ่านะครับโซดาทั้งหลาย เบียร์ไวน์หรืออะไรก็ตามที่มีความซ่าอย่าไปเขย่ามันครับไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวลองดู ผมไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ จะแตกคาหัวหรือเปล่าเนี่ย นะครับ ดูฟอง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  เราจะเขย่าแล้วก็ดู มันลอยในอากาศ มันมีอยู่สองอย่างครับ ไม่ลอยก็แตกใส่มือผมนี่แหละ โอเคไม่เสี่ยงดีกว่า <laughs> เอาเป็นว่า ถ้าใคร จะกินอะไรของพวกนี้ โอเค อันตรายครับอันตราย เดี๋ยวรีบโอเคปลดล็อกดีกว่า โอ้โหดูมีความซ่าของมันปิดได้สนิทจริงครับแต่ว่า ถ้าเขย่าเนี่ยมีโอกาสเด้งลอยมาเพราะแรงอัดภายในเพราะฉะนั้นไอ้ความซ่าจะยังคงอยู่ ผมว่าคุ้มค่ามากราคาแค่13 บาท 52 สตางค์นี่คือราคาช่วงลดราคานะครับปกติจะแพงกว่านี้มั้ง15-16 บาทมั้งไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าโอเคถือว่าใช้ได้ อะไรก็ตามที่มีความซ่านะครับ อันนี้ช่วยได้ ขวดน้ำอัดลม ไวน์ เบียร์หรืออะไรก็ตามนะครับที่มีฟองมีความซ่า แนะนำครับ หาซื้อใน Lazada แล้วเลือกร้านที่ถูกที่สุด คงไม่ได้ราคา13 บาทตลอดก็เพราะผมซื้อช่วงมันลดราคาแล้วช่วงเวลาปกติอาจจะแพงกว่านี้15-16 บาทแต่ผมว่าโอเคคุ้มค่า ยังไงก็เดี๋ยวถ้าเจออะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับขอบคุณมากที่เสียสละเวลาดูคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับผม